สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี ลาวHD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ วันที่ 14 นะครับ เดือน 5 พ.ศ. 2568 ครับมาดูลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เลขอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี แล้วก็ลาว HD ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับสมาชิกที่ถามเข้ามานะครับ ผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับ การที่นำแนวทางนะครับไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง ในเมื่อท่านนำแนวทางไปใช้นะครับ ท่านก็ต้องยอมรับผลของมันนะครับ มันจะเข้าแล้วมันก็ดี มันจะหลุดนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษนะครับ ขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ เพราะว่าแนวทางนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ แนวทางนะครับ เมื่อวันที่ 12 เนาะวันที่ 12 แนวทางของผมตัวเน้นผมเข้าหมดเลยนะครับ เข้าหมดเลยนะครับ ลองไปย้อนดูคลิปได้นะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ที่มันออกเลข 2นะครับ ส่วนมาวันที่ 13 ก็คือเมื่อวานนี้เนาะนะครับ คือแนวทางของผมมันหลุดนะครับลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์หลุด 2 แนวทางนะครับ ส่วนทีวีก็ยังเข้าอยู่นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ <coughs> ครับ ส่วนท่านที่ตามแนวทางนะครับที่คอมเมนต์เนาะนะครับขอปังๆ <laughs> ผมก็พูด ตามสูตรนะครับ <coughs> ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันออกอะไรเนาะ นะครับ วันไหนที่ แนวทางมันเดินนะครับมันก็เข้าเกือบทั้งหมดวันไหนแนวทางมันหลุด มันก็หลุดเกือบทั้งหมด นะครับ ส่วนบางสังเกตดูได้แนวทางผมวันไหนที่ตัวเน้นเข้านะส่วนใหญ่ตัวเน้นจะเข้าทั้งหมดเลยวันไหนที่ตัว ที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ วันนั้นก็จะเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นทั้งหมดเลยนะครับแนวทางมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ และแนวทางนะครับเวลามันเดินนะครับถ้าท่านดูนะครับมันจะเดิน เข้า2รอบ3รอบบางทีนะครับ2รอบ2วันแล้วมันก็หยุด1วันแล้วก็มาใหม่ บางทีมันก็หยุด3รอบเลยนะครับสูงสุด แล้วก็เคย แนวทางของผมเคยด้วยหลุด4วันซ้อน นะครับ แต่ละแนวทางบางแนวทางนะครับบางแนวทางอย่างลาวสตาร์ นี่เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรคำนวณยากมาก ตัวเลขบางทีนะครับมันอาจจะ ผมก็ไม่ทราบเหตุผลเนาะนะครับ เราคำนวณเราไม่รู้ผลออกแต่คนที่เขาออกเขารู้นะครับเขาสามารถหลบเลขเราได้ ไม่ว่าของผมหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ เขาก็ประมวลผลแล้วแหละนะครับ ว่าแนวทางมันจะมาตัวไหน นะครับเขาคงมี แต่นั้นเขาออกมาเขาก็โดนทั้งหมดแหละ นะครับ เขาต้องดูนะครับเขาต้องดูแนวทางก็คือว่าดูตัวเลขดังตัวเลขตัวไหนที่ คนเล่นเยอะคนนำไปใช้เยอะ ไม่ใช่ว่าแค่ของผมนะครับหลายๆที่นะครับหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักไม่ใช่ผมให้แนวทางแค่คนเดียว นะครับบางทีแนวทางมันชนกันหลาย หลายอาจารย์ หลายท่านที่เขาให้แนวทางนะครับ แล้วทำไมเขาจะไม่หลบอย่างแค่เอาง่ายๆลาวพัฒนางวดที่แล้ว นะครับ เลข4ดี ถ้าท่านไปติดตามดูมีแทบทุกอาจารย์เลยแทบทุกสำนักแทบทุกช่องเลย เขาหลบไหมล่ะเขาหลบนะครับเขาหลบไปแค่แต้มเดียว นะครับ42นี่เยอะมากเลยนะครับ42บางเลขบางตัวนี่ถึงกับปิดลับนะครับ เพราะอะไรพวกคนเล่นเยอะนะครับคนนำไปใช้เยอะเลขมันชนกันหลายที่แล้วทำไมเขาหลบ <laughs> ถ้าเลขมันชนกันหลายที่แสดงว่า เลขมันน่าจะมา นะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยเนาะสำหรับ แนวทางนะครับ ก็อยากให้สมาชิก FC เข้าใจเนาะท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ แนวทางนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับเราไม่มีใครทราบนะครับ ผมก็ไม่อยากจะ ตอบนะครับในสิ่งที่ เรียกว่าเสียบรรยากาศเนาะนะครับการที่เราจะมาแสวงหาโชคหาลาภ หรือว่าหาแนวทาง เราต้องมีความสุขนะครับ ถ้าเราเครียดนะอย่านำแนวทางไปใช้นะครับเพราะว่าการเครียดนะมันอยู่ในอารมณ์ที่ลบ เขาเรียกว่าพลังลบ ทำอะไรมันก็ติดลบแทงหวยก็ติดลบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางอื่นที่รัฐบาลไทยเหมือนกัน คนเรานะครับ มันต้องมีอารมณ์ที่มีความสุขนะครับมันมีอารมณ์ เรียกว่าอะไรเรารักอะไรสักอย่าง พอเราได้มามันจะมีความสุขนะครับ แต่ว่าท่านอยู่ในอารมณ์เครียดๆท่านหันไปทางไหนท่านก็เจอแต่อุปสรรคเจอแต่อะไรที่มันลบๆและขวางหูขวางตาไปหมดนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะก็ออกนอกเรื่องไปเรื่อย ก็บ่นไป เนาะ เรามาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวี วันนี้ชุดวินผมให้ที่ 48260ส่วนเลขเด่น นะครับเลขเด่น ผมให้ที่4กับ8 4กับ8นะครับวันนี้ชนเลขกำลังวันเลยนะครับลาวทีวี เลขกำลังวันวันพุธ4กับ8ตัวไหนจะมา แต่ผมเน้นในที่เลข4นะครับเน้นในที่เลข4เจาะให้3ชุดนะครับ48 42แล้วก็46 3ตัวผมจับให้ที่2 4 8แล้วก็6 4 2กับสำหรับแนวทางลาวทีวี เน้นในที่เลข 4 ชุดวินตามนี้เลยนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ผมเน้นให้ที่ 48 เลยนะครับ เลขเด่นมาด้วยกัน ตัวรองก็ตามนี้เลย 42 46 นะครับ เน้นใน 48 กลับไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD นะครับ ชุดวิน 60789 นะครับ 60789 เลขเด่นผมให้ที่ 6 กับ 0 แนวทางของผมถ้าได้ 6 กับ 0 ระวังเลข 7 นะครับ บวกเพิ่ม 1 แต้ม มันจะมาด้วยกันหรือเปล่า 6 7 ตัวที่ผมจับให้นะครับ เน้นในที่เลข 6 6 7 6 8 6 9 3 ตัวผมจับไปที่ 2 6 7 แล้วก็ 3 6 ขอไปกับ 2 6 8 นะครับ 2 6 7 กับ 2 6 8 นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ชุดนี้เลยนะครับ 6 7 เน้นในที่เลข 6 เล่นเลข 6 ก็ระวังเลข 9 ด้วยนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ชุดวินผมให้ที่ 1 2 3 4 5 เลขเด่น ผมให้ที่ 1 กับ 2 เน้นให้ที่เลข 1 ตัวเจาะที่ 13 14 15 714 814 ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ ตัวที่ผมเน้นให้คือ 14 14 ผมก็ไปเน้นที่ลาวพัฒนาด้วยนะครับ มันจะออกลาวพัฒนาหรือออกลาวสตาร์ก่อน 14 ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ส่วนท่านใดเล่นเลขเบิ้ลนะครับ ก็เอาเลขเด่นมาเบิ้ลเนาะ 11 22 นะครับ ทุกแนวทางนะครับ เอาเลขเด่นมาเบิ้ล ครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับ ครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับ ท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 14 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้า ขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ